วาดเส้นโค้งรูปก้นหอยด้วย Spiral Tool สำหรับเส้นโค้งรูปก้นหอย จะมีลักษณะหมุนวนจากตรงกลาง แล้วค่อยๆคลายเส้นให้หลวมออกมาด้านนอก โดยการใช้เครื่องมือ Spiral Tool สร้างรูปทรง ซึ่งมีหลักการง่ายๆ คือการลากเมาส์ไปบนอาร์ตบอร์ดเพื่อกำหนดรัศมี Spiral Tool สัญลักษณ์จะเป็นรูปก้นหอยนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็ขยับเมาส์ไปด้านข้างขึ้นลง ถ้าจะหมุน ถ้าหมุนเมาส์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าขยายก็หุบ ขยายก็เข้าออกเข้าออกก็อย่างนี้ครับ ก็จะเป็นรูปก้นหอย เราสามารถกำหนดค่าของรูปก้นหอยได้โดยคลิกสองครั้ง จะขึ้น Dialog Box มาเป็น Spiral ท่าน Radius นี้คือรัศมีนะครับ ผมลองตั้งเป็น ห้าสิบ มิลลิเมตร สไตล์ อันนี้ก็จะเป็นแบบหมุนทวนเข็มกับตามเข็มนาฬิกานะครับ ลองโอเคดู นี่ครับ ผมเลือกแบบการหมุนของก้นหอยแบบตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็รัศมีประมาณ ห้าสิบ มิลลิเมตร ลองลากเส้นไกด์มาดูนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ตรงนี้นะครับ รัศมี ห้าสิบ ก็ประมาณนี้ครับ ใกล้เคียง ก็คือ ห้าสิบ มิลลิเมตรแหละตรงนี้ เพราะว่าจะวัดจากจุดกึ่งกลางของก้นหอยนะครับ ไปยังเส้น ก็คือรัศมีที่เรากำหนดไว้ ห้าสิบ มิลลิเมตร อันนี้นะครับ เดี๋ยวลอง หนึ่งร้อย มิลลิเมตรดูนะครับ นี่ครับ ลากเส้นไกด์ Direction Direct Selection Tool มาที่หนึ่งร้อย แล้วก็ลองวัดดู อันนี้เรากำหนดรัศมีหนึ่งร้อยมิลลิเมตร นี่ครับ จากจุดก้นหอยมายังปลายเส้นหนึ่งร้อยมิลลิเมตร ดี เค นี่คือเป็นค่าการม้วนของ เส้นก้นหอยนะครับ ถ้ามีค่าน้อย ก็จะม้วนน้อย ค่ามากก็จะม้วนมาก ลอง ดี เค สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ จะยังไม่ค่อยม้วน ลองเพิ่มขึ้นมาสักสามสิบ เริ่มม้วนแล้วครับ ลองห้าสิบ ห้าสิบก็ ก้นหอยเริ่มม้วนแล้วนะครับ เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบก้นหอย ม้วน สองรอบแล้วนะครับ ลองเก้าสิบ เก้าสิบนี่ ม้วนหลายรอบเลยนะครับเป็นก้นหอยเลย อันนี้ ดี เค สิบ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ เดี๋ยวลองมาดู ค่า segment บ้างนะครับ segment นี้เป็นค่า ความแน่นของ เส้นโค้ง จุดศูนย์กลางของก้นหอยนะครับ ถ้ายิ่งค่าน้อย ก็ หลวมครับ การขดจะหลวม แต่ถ้าค่ามากเนี่ย ที่จุดศูนย์กลางเนี่ยการขดจะแน่นกันจะถี่ เดี๋ยวลอง ที่สิบ สิบดูก่อนนะครับ นี่ครับ จะออกแนวหลวมๆไม่แน่นเดี๋ยวลอง ลองเพิ่มเป็นสามสิบ เริ่มแน่นขึ้นแล้วครับ ห้าสิบอยู่ ห้าสิบ จุดศูนย์กลางก็จะแน่นขึ้นนะครับ ลองเจ็ดสิบ เจ็ดสิบก็แน่นขึ้นนะครับ รู้สึกมันแน่นขึ้นเลย ขอบคุณครับ